โอเค ก็สวัสดีนะครับ ผมเป็น <coughs> คือผมเป็นคนที่อยากมา อยากทำแบบ เออ เป็นคนดังอ่ะ ผมก็คือนะ ผมชื่อว่าวินเทอร์นะครับ โอเคนะ ผมชื่อว่าวินเทอร์ นามสกุล นามสกุลนินกำแหง ชื่อจริงชื่อว่า คุณานนท์นะครับ โอเค ก็คือวันนี้ผมจะมาเล่นสี่สี่นะครับ เริ่มขอดูอันนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ สี่สี่ หรือว่าท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นหมดอะไรก็บอกมาได้นะครับ นี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอิ่ม อะไรเนี่ย โอเค ไปเริ่มกันได้ ลุย โอ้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 บูย่าหน่อยโอเค ไป ดูที่ประสบการณ์โหลโหลยี่สิบแปดอัน โอเค ไป ขี้อ่ะ เพื่อนกูไม่เล่นอีกแล้ว
วันที่สิบเจ็ดตอนเที่ยงคืนหรือเปล่า
วันที่สิบเจ็ด
ฮิฮิไอสัตว์รวยปัญญาอ่อนหน้าหี
สวัสดีลาบูบู มาทำไมมาทำไม อ้าว โอ้
First blood.
ไม่บอกเลยค่ะ
Double kill.
โอเค ตอนนี้ทำมาแจกแต้มนะครับ ไม่มีอะไรมาก และเราก็มาอยู่ที่แลบกัน โอ้ ดีสุด เวลาฮีโร่
เขาบอกเอียง
ฮีโร่ ได้เวลาฮีโร่ของแท้
ดูดูไปว่าน้อง
มันก็ด้วย ถ้าใครไม่ชอบก็อยากให้ผมแก้ไขคลิปก็บอกด้วยนะครับ
อย่าไปว่าเด็กน้อย พวกมึงก็ปัญญาอ่อนคือกันแหละอย่าไปว่าน้องเลย
โอเคนะครับ เอ้ยน้องๆผมบอกเลย
โอ้ย ลมอีกเหลว ไม่จ้องจะขากูอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่มีใครจะอืม
ขอบคุณนะ
ไม่ขอบคุณหรอก เฮ้ย หวานไหม
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
จะเอาอะไรกินน้ำเหรอ นะมามากินน้ำมา
ช่วยด้วย
เฮียแล้ว
First blood. Double kill.
โอ้ย
โอ้ คราวนี้มาแจกได้เหมือนเดิมนะครับ
แม่ถูก
ไม่เป็นไรมาก
มี
ถ้ามันไม่มีเอแปดเก็บก็เล่นยากอะครับ
กูเหลือดาวเดียวขึ้นกูสอง
ขอของหน่อย
ไป
ตังซื้อเองไปเลยสองขวง
ไม่เอาแล้ว
คุณ
ตัวเองนอนตัวเองก็ได้นอนตัวเองอ่ะ ตื่นมาตัวเองก็สุขสบาย ฝืนนอนก็ไม่มีประโยชน์หรอกเอาหมอนนี้เดี๋ยวมันจะ
อืมมึงหลอนยา
วันคืนนอน โอเค อะไรจ้ะ
ระวังมันจ๊ะเอ๋เรียบร้อยเลย
ถึง
หงายท้อง
อืม
ทำไมทำไม
เนี่ย
หนูพ่อ
ช่วยด้วย
หนูไวจังอะ
อ้าวก็
First blood.
อุ้ยนั่นโดนกูอีกแล้ว
พ่อคิดถึงหนูไงก็เลยขับรถมา
ขอบคุณนะ
ขับรถ
นิ้ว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 
ทางนี้เออ แล้วก็จะ เอ้ย โอ้โหหมีเต็มเลย
อ้าว <laughs>
ขอของหน่อย
เออ ราคา ทองเลิกเล่นได้แล้วมั้ง
โอ้ย ยิงกูเป็นคนเดียวแน่เว้ยเฮ้ย
ขอไอซ์วอลหน่อย ช่วยด้วย
มาแล้ว
โอ้โหนั่นตายเลย
ช่วยด้วย
แล้วเธอโบแต่งไปไหน
First blood. Double kill.
ยืนทำอะไรล่ะ ทุเรศ
Double kill.